แรก
เอายัง
อ่าเวลาไม่ขึ้นละ
อืม
เวลาไม่ขึ้นละ
อืม
กรุณาชำระยอดที่ค้างไว้
ฮะ
ไปจ่ายด้วย
เฮ้ยไม่มีผมเติมตังค์
<laughs>
เฮ้ย
อ่าต่อ โอ้
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
ช่วงความรู้คู่มีด
ความรู้คู่มีด
ตอนทำมีดให้พังตอนที่สาม
ตอนนี้ ตอนที่สาม
ตอนที่หนึ่งว่าไปแล้วอ่ะตอนที่หนึ่งอะไรวะ
จังแม่งจำไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ไอตอนที่หนึ่งงัด
งัด
ตอนที่สองสะบัด
สะบัด
ตอนที่สามครับ
ครับ
modify
ยังไง
นั่นไงเพื่อนงงกันอีก modify บอกเลยนะครับมีดเนี่ยเอามาสักเล่มนี้หยิบมาเลยอะไรก็ได้
อืม
อ่ะ
เอามาสักเล่มหนึ่ง
ไอ้นี่เยอะไอ้เยอะติดตัวนี่แม่งมาตลอด
อ้าวของใช้งาน
อ่ะ เออ มีดเนี่ยมัน modify ได้
ครับ
นะครับแต่ modify เนี่ย มันเสี่ยงในการที่จะทำให้มีดคุณพัง
อ่า
อ่าผมบอกเลยนะครับ
อ่า
แม้แต่การ modify แบบพื้นฐานเลยนะ
อ่า
เช่น การสลับคลิป
อ่า
อ่าจับเป็น tip up tip down
อะไรไม่รู้ล่ะอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าเอาพี่ tip up tip down ผมสลับคลิปมีดผมจะพังยังไง
อ่า
ผมบอกเลยนะ หลายคนที่มาเอามีดมาให้พวกเราซ่อมนะครับ
ครับ
มาจากน็อตหาย
ครับผมน็อตหาย
เออ
ไขไม่แน่นมั่งไม่ได้หยอดกาวอะไรบ้าง
ไขไม่แน่นอะไรบ้างนะครับเพราะอย่าลืมว่าไอ้ที่เขาประกอบออกมาจากโรงงานเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ขันมือนะเว้ยมันมีเครื่องจักรประกอบความแน่นความแข็งแรงของมันระดับเครื่องจักร
อืม อืม เขาก็มี คิว ซี ด้วย
เออเขาก็มี คิว ซี ด้วยแต่คุณมาทำเอง
นะ พอแก๊สเฮ้ยบางทีมันมีบอกก่อนมันมีน้ำยาล็อกเกลียวด้วยนะ
เออ เออ
เออมันต้องใส่น้ำยาล็อกเกลียวด้วยไม่งั้นเกลียวมันจะไหลออกมา
นะครับอย่างเอาแนะนำพื้นฐานเลย ถ้าสมมุตินะครับ modify พื้นฐานนะ
ครับ
คุณจะ เปลี่ยนคลิปอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ย้ายคลิปไม่ได้นะอ่าสมมติว่ามันย้ายคลิปได้
อ่ะอันนี้ย้ายไม่ได้อ่าอันนี้ย้ายไม่ได้ อันนี้หายได้อย่างเดียว
อ่าถ้าย้ายคลิปคุณจะแกะคลิปออกเนี่ย
ครับ
หาผ้าปูสักนิดนึงกันน็อตมันกระเด็น
ครับผม ครับ
เออถ้ามันตกมันอะไรเรายังแบบนั่นได้
ผ้าปูแล้วนั่ง
แล้วก็แจกไพ่
กี่คน
ใช่
เอาไพ่วาง
ใช่สวยและที่สำคัญนะเออผมบอกไว้อย่างนะไอ้น็อตที่มันมาประกอบมีดนะ
<laughs> ครับ
มันไม่ได้หาซื้อได้ในท้องตลาดนะไอ้ทิศ
ถูกต้องครับมันหายากนะคุณ
เออเนี่ยเนี่ยเอาเห็นเห็นเลยเนี่ยเนี่ยต้องใช้ต้องใช้ประแจดาวอะ
ระยะพิษมันมันพิเศษ อะไรไม่รู้ล่ะเออ
แค่หาประแจนี่แม่งก็อ้วกแล้วอะ
เออ
เออแล้วหาน็อตอย่างเงี้ยคุณจะหาไง
อืมเหนื่อยละ
เออนะครับใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม
ครับ
นะครับแล้วก็ตอน modify modify ด้วยความระมัดระวัง
อ่า
นะครับนี่เราแค่คุยเรื่องของ modify พื้นฐานนะ
อ่า
พื้นฐานย้ายคลิปกับคลิปไปคลิปมาหรือแม้แต่ไอ้ที่ติดไอ้ติดเวฟที่เราทำมาให้เนี่ย
อ่า
อ่าก็ระวังกันนิดนึงในการไป modify มีคนทะลึ่งกว่านั้นอีก
ก็ระวังกันนิดนึง อย่างไร
จะเปลี่ยนด้าม
อยากเปลี่ยนด้าม
จะเปลี่ยนประกับพี่นี่เจ๋งสัตว์เลย
มีแรงอยากเปลี่ยนใบด้วย
เออมีอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้นั่นน่ะ
อืม
เหมือนคุณโมรถอ่ะ
เออ
เออเหมือนคุณแต่งรถยิ่งแต่งรถยิ่งพังผมบอกเลย
เอารถไปยัดเทอร์โบแม่งก็ต้องพังเร็วหน่อย
เออมันยิ่งแต่งมันยิ่งพัง
อืม
ฉะนั้นถ้ามันเป็นอีกหนึ่งเหตุครับที่ทำให้มีดคุณเสียหายนะครับบอกได้เลยสำคัญเลยนะแล้วแล้วแล้วมาตายโง่ๆอ่ะ
อืม
น็อตหายเนี่ย แล้ว แทงร้อยหนึ่งเอาขี้หมาก้อนเดียวเลยกูไม่เชื่อว่าน็อตหลุด
ครับ อ่า
มึงถอด
อ่า
มึงถอดแล้วหาย
อ่า
มึงถอดมึงต้องโมอะไรสักอย่างอ่ะวางไว้อยู่ๆอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่หลุด
อ่า
มันไม่หลุดมึงเชื่อกูสิถ้ามันอยู่เฉยๆเงี้ยให้เป็นให้ตายมันไม่หลุด
<laughs> เออ
มึงเสือกไปโมมันไง
ไปเล่นอะไรสักอย่าง
เออเสือกแล้วแล้วพี่ไทยนี่นะ ได้แชมป์ modify โลกเลย
ครับผม
ลองคิดถึงมอไซค์ดิ
ครับ
ลองเอาวิศวกรญี่ปุ่นมาดูดิ ยัดแม่นี่มอไซค์กูว่าวะไอ้สัส แล้ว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 ทฤษฎี modify เนี่ยนะเป็นทฤษฎีโง่ๆด้วยนะ
ครับ ครับ
ยางหนาๆงี้
ครับ
ไม่ได้มันเสียสีกับถนนไม่เร็ว
ทำยังไง
บีบให้เล็ก
ถูกต้องครับ
ไปกับชุดแข่ง
ครับ
ชุดแข่งมาแบบ safety นู่นนี่นั่น
ครับ
มันหนักกางเกงเจเจเสื้อกล้ามขึ้นไปเอ
ทำไง อดข้าวมาเจ็ดวัน <laughs>
อ อดข้าวมาเจ็ดวันเอาให้ aero body ให้เบาที่สุดแล้วพี่ไทยนี่เก่งจริงๆเรื่อง
อืม
modify นี่กูยอมอ่ะ นะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะทำให้มีดคุณพังคือการ modify
ครับผม
ระวังกันนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงไม่นั่นจริงนะครับ
อ่า
แนะนำว่าอย่าทำ
อ่า
แนะนำว่าอย่าทำเขาใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้นไป
ครับผม
นะครับรวมถึงการเปลี่ยนคลิปนู่นนี่นั่นนะก็ระวังกันนิดนึงและการเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มีดคุณพังนะครับฝากกันไว้ตอนนี้เราเริ่มไปแล้วเจ็ดเอ้ยสามข้อ
ครับ ครับผม
สิบวิธีทำให้มีดคุณพัง
อ่า
นะครับนี่ผ่านไปแล้วสามรออีกเจ็ดวิธี
อ่า ครับ
ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ